สวัสดีค่ะกอไผ่นะคะ ที่ปรึกษาความงามประจำ Beproud Clinic ค่ะ เชื่อเหลือเกินนะคะว่าสาวๆ สมัยนี้นะคะ จะต้องมาพร้อมกับความสวยแล้วก็ความมั่นใจ เพราะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะคะ ที่ทำให้สาวๆ ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองเนาะซึ่งการเลือกคลินิกก็เป็นปัจจัยสำคัญอีกเช่นกันค่ะ การดูแลปรับรูปหน้าในสมัยนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีหลากหลายวิธีให้สาวๆ ได้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฟิลเลอร์หรือว่าโบท็อกนะคะ Beproud ของเรานะคะ ให้ความสำคัญกับการได้มาตรฐานของตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง moment ค่ะ ที่ Beproud Clinic ของเรานะคะ ได้รับรางวัล Top Spender Award ของตัว Aestox นะคะ ถึงปีที่ 2 แล้วนะคะ บรรยากาศในงานจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามกอไผ่ไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ดูบรรยากาศในงานกันไปคร่าวๆแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมออาร์มอยู่ไหน เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณหมออาร์มกันดีกว่านะคะ ว่าได้รับรางวัลวันนี้รู้สึกยังไงบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับหมออาร์มนะครับในงาน Aestox นะครับ Top Spender Award นะครับประจำปี 2023 นะครับ ซึ่ง Beproud เรานะก็เป็น 1 ใน100 คลินิกนะครับที่เป็น Top Spender คือใช้โบท็อกของบริษัท Aestox เยอะที่สุด 1 ใน100 ของประเทศนะครับ อันนี้เป็นหลักฐานที่ยืนยันได้เลยนะครับว่าที่ Beproud Clinic เราใช้ของแท้ครับ และมากกว่านั้นครับเรายังยืนยันถึงเรื่องของมาตรฐานในการดูแลคนไข้ให้ทุกคนเนี่ยที่เป็นคนไข้ของ Beproud Clinic เนี่ยมั่นใจครับว่าเราใช้ของดีจริงนะครับ แล้วก็ถึงตรงนี้เนี่ยผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกๆการสนับสนุนทุกๆการให้กำลังใจ แล้วก็ทุกๆความไว้วางใจที่คนไข้ของ Beproud Clinic มีให้กับหมออาร์มและก็ทีม Beproud Clinic นะครับขอบคุณวันนี้จริงๆนะครับแล้วก็สัญญาเลยครับว่าต่อจากนี้ไปเนี่ย Beproud Clinic เราจะพัฒนาครับแล้วก็นำวัตถุดิบนะครับนำยาที่เป็นยาที่ดีๆนะครับมาใช้นะครับที่เป็นยาที่ถูกต้องตามอย.รวมถึงมาตรฐานด้วยนะครับมาใช้เพื่อให้คนไข้ทุกคนเนี่ยเกิดความมั่นใจแล้วก็ได้สวยได้มั่นใจในตัวเองนะครับให้ Beproud ดูแลคุณนะครับ Beproud Be yourself นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับงานรับรางวัล Top Spender Award ของ Aestox นะคะ ทางคลินิก Beproud นะคะ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของรางวัลในวันนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม Beproud Clinic ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ รับรองว่าเราเนี่ยใช้ของแท้แน่นอนแบบ 100%ค่ะ